นิกกี้ชอบใจใหญ่เลยนะคะ แบบนี้เนาะ
นี่
โอ้
นิกกี้ก็ชอบนั่งอยู่แบบนี้แหละนะคะเอฟ
ตาก็ตาชาญก็พานิกกี้นะคะ
ซี
ไป ไปเที่ยววัดภูหลวงมาเนาะ
จือยังไง
อืม เด็ก
เด็กน้อย
นั่นแหละ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ
ทีนี้ก็จะรอแบบนี้แหละนิกกี้จะไม่ไปไหน
อืม คุณปูนานะคะขอบคุณนะคะ
ใช่ เขาจะมีความสุขมากเลยนะคะ
คุณวิรุธนะคะ
การที่เขาได้ขึ้นรถ
นิกชอบรถค่ะ ชอบรถมากเลยนะคะถ้า
นี่นะคะ การที่เขาได้ขึ้นรถแบบนั้นเขาจะ
พาเขาพาไปไหนนะคะ ไม่ยอมลงจากรถเลยนะคะ
ไม่ลงจากรถเลยนะนิกกี้
ขอบคุณค่ะคุณละออรัตนสาลีนะคะ ผมชอบอยู่เงียบๆครับ แม่ถิน อ๋อ บอกค่ะ ถ้างั้นก็เหมาะเลยนะคะ ได้ฟังแต่เสียงนกเสียงกานะคะ อืม นิกเก่งเนาะคุณวิรุธ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
นิกเก่งมากเลยนะคะถ้าใครพาไปเที่ยวเนี่ย ไม่ลงจากรถเลยนะคะ ถ้ามีรถให้นั่งเนาะ
ตอนนี้เราก็ดูนิกกี้ไปพลางๆนะคะ
สวัสดีครับคุณวิรุธคุณวิรุธเนาะ
ว่าตาชาญก็พานิกกี้มา
ขอบคุณนะคะ เป็นจังไดปูหน้าแลบลิ้นเลยนี่
นะคะแล้วนิกกี้ไม่ลงด้วยนะคะนิกกี้ไม่ลง นะคะนิกกี้จะนอนอยู่แบบนี้นะคะ
แอบใช้นามสกุลคิดบวกนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
สมใจเขามากเลยนะคะสมใจนิกกี้
มาเด้อมาเด้อ ตาชาญก็พานิกกี้ไป ไปวัดมานะคะไปรอบวัดมาเนาะ
นะคะเขาก็ได้ปลอกคอใหม่เมื่อกี้ปลอกคอสีฟ้านะ
ก็ อืม
ตอนนี้ปลอกคอสีน้ำเงิน
มันหายไปแล้ว
นี่นะ
คงจะกัดขาด <chuckles>
<laughs> ไม่มีอะไรเหลือ
อืม ไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะขอบคุณสิบเอ็ดท่านนะคะ
นี่นะคะเวลาเขาได้นั่งรถนะคะเขาจะชอบมากนิกกี้นะ
มาเด้อมาเด้อ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
ชอบมากเลยนะคะนิกกี้
มาดูนะคะ ตาชาญนะคะ พานิกกี้เนาะ ไปเที่ยว
ฉันไม่ลงฉันไม่แคร์
ไปเที่ยววัดมา
ทำไงจะมีเงินแบบนี้
ฉันไม่แคร์ใครทั้งสิ้น
ทำไงจะมีเงินแบบนี้
ไม่มีแล้วค่ะได้เยอะ
โอ้โห
ฉันจะนั่งอยู่บนรถอย่างเดียว
ขนาดนั้น นะพี่ลาวันมาแล้ว
นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ ไม่หยอกแล้ว โดนเขาว่าให้ อ๋อ บอกค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกมาดูเด้อนิกกี้นะคะ
นี่นะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะ
ชอบใจมากเลยนะคะ ได้นั่งรถ
น้องยูทูบเบอร์นะคะ
ไม่ว่ารถคันไหนนะคะ ถ้าให้นั่งนิกกี้ชอบชอบนะคะ
โอ๊ยทำไมมาร้อนตอนนี้นี่
นั่นแหละร้อนแล้วค่ะ
เดี๋ยวถอดเสื้อสักหน่อยร้อน
ขอบคุณ หนึ่งสองศูนย์ ไลค์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปข้างหน้าก่อนเด้อ เดี๋ยวมาใหม่ ขอบคุณค่ะแอดสบาย ไปข้างไหนเนาะ ข้างหน้าไหนเนาะค่ะ ตามสบายค่ะพี่สบาย ขอบคุณเช่นกันนะคะ เอาที่สบายใจนะคะ แอดสบาย ขอบคุณเช่นกันนะคะ แม่ถิ่นก็ยิ่งเกรงใจอยู่เนาะ เพราะว่า ถ้าขึ้นไลฟ์ต้องมีแอดมินเข้ามานะคะ แม่ถิ่นก็เกรงใจ แล้วก็ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ จะไปไหนพี่สบาย ไปข้างหน้าเห็นแอดสบายบอกว่าไปข้างหน้า อ๋อ
อ่านี่ช่างผมก็จะพาทำเที่ยวแล้วชอบใจนิกกี้ใหญ่เลย
อ้า ว ชอบใจมากเลยเนาะ ถ้าได้นั่งรถนี่ไปไหนไปกัน
นี่นิกกี้ก็จะชอบ นี่นิกกี้ชอบใจใหญ่เลยเอาไปแล
อ้าวไปแล้
ว้
วนะคะ
นี่นะ นี่นะคะไปแล้วนะคะนี่นะคะ
ช่างพงก็จะพานิกกี้ไปไหนอีกแล้ว ชอบใจชอบใจเลยนะคะนิกกี้ เปลี่ยนใครก็ได้นะคะ ถ้าพาไปเนาะ อ่า ไปแล้วนะคะ เจ้าคอลัมน์ก็ไม่ได้ไปเนาะ
แล้วนิกกี้ไปแล้วนะคะ
ชอบใจนะคะไม่ลงรถนะคะ
ชอบนะคะ
ถ้าได้นั่งแล้วมันชอบใจมากเลยเนาะ
นิกกี้เขาก็จะชอบ นะคะเขาได้เขาได้ไปนะคะ
เพราะว่าได้ไปเที่ยวได้นั่งรถ
คือเขาชอบเที่ยวนะคะ เอฟ ซี ชอบเที่ยวอ่ะนิกกี้อ่ะ
อืม ไปแล้ว
สอน
ช่างพงก็พาไปแล้วเนาะ
กอลัมก็วิ่งตาม
นั่งรถไปแล้วนะคะ รีบกลับมานะคะ อย่าไปนานเด้อพี่สบายค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ขอบคุณนะคะ มาดามนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ความน่ารักน่ารักของนิกกี้นะคะ
คุณไลก็มาประจำเลยนะคะแม่ถิ่นก็ขอบคุณเช่นกันเด้
เปรี้ยวมาจากไหนเปรี้ยวไหนแม่ล่ะ
อค่ะ
เปรี้ยว
ถ้าแม่มาต่อยดูหามคนละลำอยู่บ่
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พี่มาดาม รุจารัตน์คุณไลเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะคุณเป๊ปซี่นะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
เอาเอฟ ซีไปไหนหมดไม่เห็นมีคอมเมนต์เลย <laughs> งงมาก
ได้นั่งรถแล้วสบายใจนะคะ
ปิดคอมเมนต์เหรอ
นี่มาดามก็เดินดุมๆไป
เอฟซี คอมเมนต์เข้ามาหน่อยเร็ว งงมากนะคะนี่
ดุมๆไปมานะคะ ตอนนี้ เข้ามาได้เลยนะคะ
ว้ายดูยุงดิ
เจ้านิกกี้ก็ได้นั่งรถแล้วสบายสบายนะคะ
เมื่อกี้เรานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะยุงกัดเต็มเลยนะ ยุงเยอะมากที่ไม่หวังอ่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ยุงออก
บรรยากาศเห็นไหมคะ
อืม มันเป็นช่วงที่ยุงออก
ไม่มีฝนแล้วนะคะ คงจะร้อนเป็นธรรมดา พรุ่งนี้ก็คงจะร้อนอีกนะคะ คุณเป๊ปซี่นะคะ มาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเป๊ปซี่นะคะ
อ๋อ คุณที่ดีทานอะไรดีป้าเย็นนี้
ยังไม่มีแฟนต้าเนาะโค้ก
ซื้อปลาส้มไว้นะคะ ยี่สิบบาทเนาะ ซื้อปลาส้มไว้ ยี่สิบบาทก็มาทานนะคะเนาะ
ขอบคุณค่ะคุณเป๊ปซี่นะคะมาเด
คุณสุจิตรา สวัส้ดีนะคะสวัสดีนะคะ
อขอบคุณเช่นกันนะคะ
เดี๋ยวทอดที่บ้านหนูนานี่แหละนะคะเนาะ ทอดทานด้วยกันแหละ เพราะว่า เฟืองเองก็ไม่ได้ทานเยอะหรอกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ ดูดัง
ถ้าได้นั่งรถแล้วก็สบายเนาะ ไปอยู่ฝั่งโน้น
นี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
ช่างพงก็อยู่นู่นนะคะเนาะพานิกกี้ไปเที่ยวนะคะ
ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะลงไลฟ์ก่อนนะคะได้เยอะไหมคะชะอมวันนี้
นิกกี้ชอบขึ้นรถเที่ยวนะคะเอฟซี ชอบขึ้นรถเที่ยว
จะไปแจกไหนคะ ขอบคุณนะคะ
ที่ว่าเดี๋ยวหาทำนี่มาเป็น
ขอบคุณค่ะคุณปูนา ไปแป๊บ
ทำไมนะ
ซี่มานะคะ ขอบคุณนะคะ
อะไรนะ
ขอบคุณค่ะคุณสมปองคำปัญญา แป๊บซี่ สวัสดีค่ะ คุณละออนะคะ คุณนวลอยากทานปลาแรดไหมครับ
ก็
เดี๋ยวผมขับรถไปส่ง
มาถ่ายอะไรเราก็ใส่เพลงนี้ไป
ให้เลยคร
มันไปอัยู่ใน KineMaster ได้
บไวกว่าเคอรี่อีกนะครับ
มันต้องโหลดใส่นี่ก่อน
อ๋อ
เออโหลด
<laughs>
โหลดได้ไหมโหลดเป็นไหม
คุณละออจะไปถึงสารคามเลยนะคะ
นี่ไงคนสอนไปมาเมื่อกี้เนี้ย
ใคร
อ๋อ แอดนวลเห็นไหมคะ
มาเมื่อวาน
แอดนวลเป็นคนอะไรเน
แล้วบอกหน่อยดิทำแบบไหน
มันก็ยากเหมือนกันนะ
าะค่ะได้รับสิทธิพิเศษ <chuckles>
อืมนั่นแหละฉันโหลดไม่เป็นนี่แหละ
เนี่ยแล้วก็โหลดเอามาเอามาใส่ใน KineMaster
สวัสดีค่ะคุณ ดีแท็กนะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณสมปองนะคะ ขอบคุณแป๊บซี่นะคะ
นั่งทำแป๊บนึง
คุณพรณภาใบปกทองนะคะ ขอบคุณค่ะคุณนวลจันทร์ขอบคุณมากนะคะคุณละออขอบคุณเช่นกันนะคะ
เขาเขาถึงว่าเขาบอกอยากได้เพลงแล้วเข้ามาหานะไปสอน
คุณพรณภาใบปกทองนะคะสวัสดีค่ะคุณพรณภาค่ะ
เข้าไปได้แล้วแป๊บเดียว มาตรงนี้ แล้วมันมามาอยู่ใน KineMaster
เกรงใจคุณละออค่ะอ๋อ
ถ้าเราเราใส่เพลง
กลางเดือนนี้ผมจะไปอำเภอบ้านไผ่ครับ
นั่นแหละป้าไทยบ้านทำให้หน่อย
หมูก็ยังไม่เก่งเลย
อ้าว ใกล้ๆกันแล้วแอดนวล
<laughs> พี่ก็สอนเมื่อกี้นี่เอง ต้องมานั่ง
มาบ้านไผ่
รู้อีกอีกแป๊บนึงยังสอนไม่เป็นเลย
มาบ้านไผ่ก็ใกล้กันแล้วกลางเดือนนี้เนาะ
ทำไม่เป็นค่ะเราค่อยมาสอน
ไปทำบุญบอกคะคุณละออ
ก็อยากเป็นนะโหลด
ขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะคะ
นี่ ดูดู สร้างสร้างสร้างอันนั้นขึ้นมา
ค่ะ คงจะอร่อยมากๆเลยเนาะ แอดนวลได้กินปลาแรดเนาะ เราไม่เคยรู้ เขาบอกว่าเหมือนปลานิลนะคะ ขอบคุณน้ำใจคุณละออมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆเด้อค่ะ แอดนวลรอกินปลาแรดได้เลยนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเปรี้ยว
ว่าจะอร่อยขนาดไหนเนาะ สดๆหรือว่าทำอะไรเนาะค่ะ
วิ่งไปวิ่งมา
คุณละออ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ขอบคุณแทนแอดนวลด้วยนะคะ
นี่นะ นี่มันมันมาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ